สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราได้เฝ้าเดี่ยวกันในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด แล้วก็เนื่องจากผมมีประเด็นบางอย่างที่อยากจะเพิ่มเติม ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ธรรมตอนนี้เป็นตอนที่พระเจ้าเรียกอับราฮัมให้ออกจาก ดินแดนที่เขาอยู่ก็คือเมืองฮาราน ตรงนี้นะขณะที่ เจ็ดสิบห้า ปี ก็ได้พานางซารากะโลดไปด้วย นะครับ ประเด็นก็คือว่าพระธรรมตอนนี้เนี่ยหลักการปกติที่เราเรียนรู้คือหนึ่งคือพระเจ้ามีการทรงเรียก มาถึงเราถึงอับราฮัม อับรามนะตอนนั้นชื่ออับราม สองก็คือเราต้องยินดีออกจากพื้นที่ปลอดภัยหรือคอมฟอร์ตโซนพื้นที่ที่เราอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าสบายดีปลอดภัยอยู่ก้าวไปยังสามคือแผนการน้ำใจพระเจ้านี่คือหลักการหลักๆที่ผมก็ เรียนรู้ได้จากพระธรรมตอนนี้แต่สิ่งที่อยากจะพูดคือข้อควรระวัง เนื่องจากอะไรเพราะว่าบางครั้งบางคนไม่ค่อยพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ ของตัวเอง แล้วมาอ่านถึงพระธรรมตอนนี้ นะครับอาจจะไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรก็ตามแต่เมื่อเรามีปัญหาอ่านพระธรรมตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าถ้าเราตีความไม่ด้วยการดลใจอย่างเดียวเนี่ย เราก็จะคิดว่าพระเจ้าเรียกให้ออกจากงาน ออกจากสิ่งที่ทำออกจากเรื่องที่ทำอยู่ ซึ่ง ถ้าหากว่าเราไปตีความแบบนั้นอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นเหมือนยิปซีมากกว่าคือถึงเวลาอะไรเลยอ่านมามีตอนนี้ก็ต้องออกไปจากสิ่งที่ทำอยู่ไม่มันมันทำให้เราตีความเพี้ยน นะครับงั้นเราต้องหาแก่นสำคัญของพระธรรมตอนนี้ ให้ได้มันไม่ใช่คำว่าให้อับรามออกจากเมืองฮารานนะครับ แต่คือการไปถึงเมืองคานาอันต่างหาก ตอนนี้เนี่ยพระเจ้าบอก ให้เขาทราบว่ามันคือดินแดนเป้าหมายของเขาเป็นแผนการน้ำใดพระเจ้าที่มอบให้เขานั้นเจ้าจึงเรียกให้เขาไปยังแผนการน้ำใดพระเจ้า ถ้าเราถอยไปดูตอนหนึ่งในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบเอ็ดนะครับ เทราคือพ่อของเขาเนี่ย ก็พาอับรามก็คือลูกแล้วก็โลทเป็นหลานเนี่ย ไปด้วยนะครับ แล้วก็เขาออกจากเมืองเออร์ แล้วไปยังคานาอันแต่ เมื่อถึงฮารานแล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่น แปลว่าอะไรเขา ออกไปเพื่อจะไปคานาอันแต่ไปหยุดที่เมืองฮารานฮะ มาดูภาพว่านี่คือเมืองเออร์แผนที่ในยุคนั้นนะครับ นี่คำว่าเออร์ เดินทางไปเมืองฮาราน แทนที่จะไปยัง คานาอันแถวนี้ตรงนี้เขาจะว่าเป็น ทะเลทรายทำให้เวลาถึงเดินทางเขาเดินอ้อม แต่ว่าเวลาทำอะไรบางทีไประหว่างทางแทนได้ไปสู่น้ำพระทัยพระเจ้าแล้วกลับหยุด อยู่ตรงนี้ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและพระเจ้าก็ต้องการให้ไปยังเป้าหมายก็คือ คานาอัน พ่อ ของอับราฮัมก็ ไปแล้วก็ไปหยุดอยู่นี้ ก็จริงๆเราก็ไม่ทราบผมก็ไม่อ่านเพราะมีเห็นว่าพระเจ้าสั่งให้เขาไปคานาอันหรือเปล่า แต่เข้าใจว่าจริงๆสมัยนั้นน่าจะมองว่าจะไปที่นี่มากกว่าเพราะเป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ และแต่ว่าเรื่องนั้นไม่ใช่สำคัญเท่ากับว่าพระเจ้าอ่ะบอกอับราฮัมให้เดินทางจากที่นี่ ไปยัง คานาอัน ดังนั้น ประเด็นก็คือว่า เราต้องจับประเด็นให้ได้อย่างพระธรรมตอนนี้เนี่ยพระเจ้าเรียกให้ไปยังณแผนการน้ำใจพระเจ้า หลักการคือต้องเดินตามการทรงเรียกของพระเจ้า นะเราต้องยินดีออกจากพื้นที่ปลอดภัยคอมฟอร์ตโซนสิ่งที่เราเป็นอยู่ คือยินดีไปถ้าพระเจ้าต้องการให้เราไปยังแผนการน้ำใจพระเจ้า พระเจ้าเรียกเราให้ไปทำบางสิ่ง ที่เป็นน้ำใจพระเจ้าเราก็ยินดีออกจากพื้นที่ปลอดภัยเช่นพระเจ้าเรียกให้เราก้าวออกจากพื้นที่เพื่อจะไปประกาศไปดูแลคนไปอวยพรคน อย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เป็นน้ำใจพระเจ้า แต่ว่าไม่ใช่เสมอไปว่าพระเจ้ามาเรียกเราออกจากจุดที่เรายืนอยู่ ในปัจจุบันแก่น ไม่ใช่ออกไปแต่แก่นคือน้ำพระทัยพระเจ้านะครับงั้น อยากให้เราระมัดระวังเวลาเราตีความพระคัมภีร์เนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือแผนการน้ำพระทัยพระเจ้า เราจึงต้องแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า แล้วเราจึงสอนให้คนเฝ้าเดี่ยว สนทนาพระเจ้ากับพระเจ้าด้วยตัวเองเป็นประจำเพื่อเขาจะฟังเสียงพระเจ้าเป็นเขาจะรู้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้ววิธี บางทีพระเจ้าก็ให้ออกไปบางทีพระเจ้าให้หยุดอยู่ที่เดิม นะครับงั้นเราจะต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้อย่าหลงกับคำที่มันกระโดดป๊อปอัพออกมาต้องมองเห็นว่าแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าคืออะไร นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ